วันนี้นะครับ ทำเมนูไก่อบฟาง ดูไก่ครับผม เป็นไก่บ้านนะ นี่ เตรียมจะอบฟางครับผม
สักละ
เชฟแม็กครับแม็กสายพัง
ข้อไหนเป็น ข้อไหน
อืมอืม
พอนี่
<laughs>
ไม่
ต้องกดลงไหนแม็ก ใหญ่สูงไหม ไม่กับไก่กับจนกะ
มันได้ละ
เอ็กเลย
เต็กไปเลยเอาทะลุเลยก็ได้ขออะ
อืม เห็นเห็น
แล้วก็
ไม่
พี่หมยางน้องคุด
เออปะ อันนี้ก่อนเอาไก่ออกก่อน
อืมได้จน
หาดีๆไอ้เอาแง่อย่างนี้
เฮ้ยมาที่นี่บิ๊กน้อย
ของผีตายแล้วอะ
แป๊บมันก็
โอ้เนี่ยหมาเนี่ย คนมาดูบุหรี่ไอ้จะพวกแปลนเนี่ยอย่างบอ เย็ดไฟอะ
ใส่จะได้นี่
ก็ค่อยใส่เอาใส่หนาไม่หรอเฮ้ย
ชุดแรกชุดแรกที่ชุดแรกต้องนัก
ชุดเหล็กนี่
ชุดสองสามนะก้อยโป้ยใส่เอา
อะไร เออสวยงาม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนครับ รอ เชฟแม็กคิดว่า จะไหม้หรือว่า
ไม่ไม่ครับ
ไม่ไหม้อ๋อไม่ไหม้นะไม่ไหม้อ๋อไม่ไหม้นะ รออย่างเดียวครับ
เย็นลง
มารอลุ้นกันครับว่า จะเป็นไก่นิโกหรือว่าไก่อบฟาง เลย อืมได้โอ้โหหมอก
โอ้ยสีสวยว่ะ
สีทอง ทองอร่าม อ๋อครับถือว่า สวยงามครับผม
เชฟ
ทำออกมาได้ดีโอ้โห เชฟแม็กครับแม็กสายพังครับผม สุดยอดครับกับเมนูไก่อบฟางนะ